Intro
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของนัทปิ่นโตครับ วันนี้พี่นัทมีเกมที่น่าสนใจมากๆหนึ่งเกมมาเล่นให้ดู และน่าจะเล่นอีกหลายคลิปเลยทีเดียว เกมนี้มีชื่อว่า Accident ครับ เรื่องราวเกี่ยวกับการจำลองสถานการณ์อุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับ ที่เกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่เราคือนักข่าวที่จะเข้าไปสืบค้นเข้าไปอยู่ในสถานการณ์จริงครับ และเราสามารถช่วยเหลือผู้ที่บาดเจ็บ โดยต้องลำดับความสำคัญให้ดีว่าควรจะช่วยเหลือใครก่อน ในขณะเดียวกันต้องระวังไม่ให้ตัวเองเนี่ยเข้าไปได้รับผลกระทบกับเหตุการณ์นั้นด้วย คือต้องให้ให้ตัวเราเนี่ยปลอดภัยดีนะครับครบทั้ง สามสิบสอง ที่สำคัญที่สุดครับ เบื้องหลังของการจำลองสถานการณ์เหตุการณ์อุบัติเหตุทั้งหลายเนี่ยเราต้องรู้ให้ได้ว่าอุบัติเหตุครั้งนั้นเกิดขึ้นเพราะอะไร มีทั้งความเป็นเกมสืบสวนนะครับ มีทั้งแอคชั่น แล้วก็มีการตัดสินใจเข้ามาประกอบด้วยเกมนี้ รับรองว่าได้ทั้งประโยชน์ได้ทั้งความสนุกอย่างแน่นอน เพราะว่าอุบัติเหตุเป็นเรื่องใกล้ตัวครับ การดูเกมนี้จะทำให้คุณได้ระมัดระวังมากขึ้นด้วย เริ่มเกมมาครับ เราอยู่ที่โต๊ะทำงานของเรา เราสามารถเช็คโปรไฟล์ หรือว่าดูเคสอุบัติเหตุต่างๆ แต่เบื้องต้นผมว่าผมน่าจะต้องรับโทรศัพท์นี่ก่อน มีข้อความส่งมาครับ เอ่อ <coughs> เอาล่ะ คุณเนี่ยจะได้รับข้อมูลจำนวนมหาศาลเลยนะ ในเกมนี้เพื่อตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้นในเหตุการณ์อุบัติเหตุต่างๆ ในเกมนี้นะครับ ซึ่งเราจะมีซอฟต์แวร์ใหม่ให้คุณได้ลองใช้ มันเป็น วี อาร์ headset รับรองว่ามันต้องสนุกแน่นอน คือเราจะเป็นการแบบ ในเกมนี้เราเราเป็นนักข่าวที่จำลองสถานการณ์เข้าไปในอุบัติเหตุต่างๆ โดยใช้ซอฟต์แวร์ที่เขาให้มานี่แหละนะครับ คุณแค่ต้องใส่ ซี ดี เข้าไปนะ ฉันรู้ว่ามันอาจจะฟังดูโบราณนิดนึง แต่ว่านี่แหละ รับรองมันทำให้คุณได้เข้าสู่โลกของอุบัติเหตุนั้นๆนะครับ นี่คือมือถือนั่น โอเคเสร็จแล้ว ก็ เริ่มเลยไหม เดี๋ยวดูโปรไฟล์ก่อน โปรไฟล์คืออะไร ใส่ชื่อ อ๋อ นี่คือ save ครับ เราเลือก save ที่หนึ่ง โปรไฟล์ศูนย์พร้อมนะครับ เรามาเริ่มเกมกันเลยครับ โปรไฟล์ Accident อุบัติเหตุ ที่หนึ่ง อันนี้คือ Virtual Crash Test Lab Tutorial นี่คือ Tutorial ครับ เขาจะสอนเราก่อนเลยว่าเกมนี้เล่นยังไง เหตุการณ์เกิดขึ้นในวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันสามสิบเอ็ด แปลว่า background ของเกมนี้คือเกิดขึ้นในโลกอนาคต ในโลกที่มีเทคโนโลยีของการย้อน จำลองสถานการณ์ในโลกเสมือนได้นะครับ เกิดขึ้นในห้องแลบนะครับ Virtual Crash Test Lab เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้า นาที วัตถุทดลองก็คือหมายเลข สี่สิบห้า เหยื่อก็คือหุ่นดัมมี่นั่นเองนะครับ Start Simulation ครับ เอา ซี ดี ใส่ลงไปในแล็ปท็อป ใส่ วี อาร์ แล้วเรามาจำลองสถานการณ์เหตุการณ์นี้กัน เกมนี้รับรองว่า สนุกแน่นอน เดี๋ยวมาดูกันว่าเล่นยังไง ระบบเกมเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าฟิสิกส์ระบบฟิสิกส์ของเกมนี้เจ๋งมาก เอาละครับ นี่การทดสอบรถชน ตอนนี้ รถยนต์ของเรามาจอดในที่เกิดเหตุแล้วครับ พอมาถึงนะฮะ ดูเหมือนว่า ด้านซ้ายบน เดี๋ยวผมขออนุญาตย้ายหน้าลงมาแล้วกันจะได้เห็นทั่วๆกันนะครับ เขาจะมี Objective ขึ้นมาก่อน อันดับแรก Call Emergency โทรหา หน่วยกู้ภัยครับ ฉุกเฉิน แล้วก็ สอง Turn on the hazard light ก็คือเปิดไฟกระพริบ โอเค โทรศัพท์ โทรศัพท์กูอยู่ไหนล่ะ นี่ครับ สมาร์ทโฟนหยิบขึ้นมาก่อนเลยครับ แล้วก็เปิดไฟฉุกเฉิน เบอร์หนึ่ง โทรก่อน หนึ่งหนึ่งสองครับ แจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนเลยฮะ ขอบคุณที่ต่อสายเข้ามา ฉันจะเป็นคนแนะนำคุณผ่าน tutorial นี้เอง ในทุกอุบัติเหตุนั้นจะต้องทำการโทรหากู้ชีพนะครับ กู้ภัยเนี่ยเป็นอันดับแรกเลย นี่คือ priority หลักนะครับ เกิดเหตุปุ๊บ เราต้องโทรแจ้ง หน่วยกู้ภัยก่อนเลยนะครับ หลังจากนั้น turn on the hazard light นี่ครับ ไฟสีแดง ใครขับรถจะรู้ว่ามีไฟฉุกเฉิน ทุกครั้งที่เกิดอุบัติเหตุ หรือเราจะจอดฉุกเฉินข้างทาง เราต้องกดไฟตัวนี้ บางทีเนี่ยเราขับรถไปเวลาเบรกกระทันหัน เหยียบไฟเบรกอย่างเดียวไม่ได้นะครับ เราต้องเปิดไฟฉุกเฉินให้คันหลังรู้ได้ว่านี่เป็นการเบรกแบบระยะกระชั้นชิด ข้างหลังจะได้เบรกทัน แล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินต่อ จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุครับ ตอนนี้เปิดไฟฉุกเฉินแล้ว Put out the fire ครับ Put out the fire ออกจากรถก่อน ดับเบิลยู เอส ดี ในการเดินครับ นี่เขาสอน จะมีสัญลักษณ์ด้านขวาบนเป็นเครื่องหมายตกใจอยู่นะครับ แปลว่ามีบางอย่างที่ต้องรีบทำทันที มีบางอย่างที่ต้องรีบทำทันที นี่ครับ เราต้องหยิบดับเพลิงก่อนฮะ สิ่งแรกที่ต้องทำครับ ดับยากเหมือนกันนะ ดับแล้ว ต่อไปครับ Mark Accident Location Warning Triangle บริเวณพื้นที่สามเหลี่ยม Accident Triangle จุดเกิดเหตุอะเหรอ อ๋อ เอาสามเหลี่ยม อันนี้คือไอ้เครื่องหมายจราจรนะครับ เอาไปวางก่อนเลยครับ เพราะว่ารถเราชนใช่ไหม รถชนเราก็กั้นไว้ก่อนเลย รถข้างหลังจะได้วิ่งผ่านไปนะครับ Turn off the ignition in the car ดับเครื่อง คือแบบว่าเขาลำดับให้เลยนะว่าควรทำอะไรก่อน โทรหาฉุกเฉินใช่ไหมครับ แล้วก็รีบเปิดไฟฉุกเฉินไว้ก่อน แล้วเราลงจากรถไปดับไฟ จากนั้นค่อยมาตั้งกรวยเอาไว้นะฮะ เอ่อ ดับเครื่อง กุญแจรถอยู่ไหนวะ อ๋อ เดี๋ยว คันนู้นนี่หว่า คันนี้ต่างหากล่ะ เข้าไปเพื่อดับเครื่องครับ เรียบร้อย ต่อไปครับเราจะเข้าสู่สถานการณ์ ทางด้านล่างซ้ายนะครับ มันจะมีไอคอนอยู่ หลอดบางหลอดกำลังลดลงไป เราไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่มันถึงศูนย์เนี่ยแปลว่ามีคนตาย มันคือเลือดครับ เลือดของผู้บาดเจ็บสองคน เราต้องดูว่าใครเร่งด่วนกว่ากันด้วย inspect ก่อนเลยฮะ หุ่นตัวแรก เช็คลมหายใจก่อนครับ เขย่าไหล่ก่อน ยังอยู่ไหม คุณได้ยินผมไหมครับ อันที่เราถามนะ มีอาการบาดเจ็บสองที่นะครับ ที่ท้อง แล้วก็บริเวณช่วง เขาเรียกอะไรวะเนี่ย โหนก <laughs> เขย่าให้ตายก็ไม่ได้ยินนะมึง เช็ค the breathing แล้วเช็คยังไงอะ เช็ค เช็คอากาศยังไงเนี่ย ตอนนี้ครับ ยังหายใจอยู่ครับ เอาหูมาฟัง ดูอาการบาดเจ็บ ทั้งสองที่ โอเค เรียบร้อย อีกคนนึง ตรงนี้ยังเป็นหุ่นทดลองอยู่นะครับ เขย่าแล้วครับ ยังหายใจอยู่ไหม ผมว่าคนนั้นหนักกว่านะ เอาล่ะ เราต้องช่วยเหลือเหยื่อแล้วครับ เขาบอกว่าถ้าเราทำผิดเราสามารถ rewind เวลากลับได้ย้อนเวลากลับได้ด้วยการกด R แบบนี้ฮะ เดี๋ยวนะ ลองดูก่อน ย้อนกลับไปแค่ไหนก็ได้ นี่ครับ โอ้โห คือย้อนกลับมาไกลเลยกู เนี่ยพอสมมุติเราเช็คทุกอย่างครบอ่ะ ด้านล่างซ้ายมันจะขึ้นเป็นหน้ามาให้แล้วว่าใครคือเหยื่อคนไหนที่แบบว่า หลอดเลือดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย โอเค Help the victim ครับ ช่วยยังไงครับเนี่ย เขาบอกว่าเหยื่อที่ไม่หายใจควรจะเป็น priority อ๋อโอเค เมื่อกี้เรา rewind เสร็จแล้ว แปลว่ามันต้องการให้ย้อนหนึ่ง stage นะครับ มีคนไม่หายใจด้วยเหรอวะ ก็หายใจทั้งคู่ไหมเหรอ แปลว่าอิตานี่ใกล้ตายมากกว่าเนี่ย เปิด first aid ขึ้นมาครับ Open the airway put on the glove ใส่ถุงมือก่อน ใส่ถุงมือแล้ว เปิดปากครับ จับคอยกขึ้น หลังจากนั้นใส่ ซี พี อาร์ ปั๊มหัวใจครับ ตื่นไหมเนี่ย ไอคนที่มีแผลนั่นเจ็บน้อยกว่าคนนี้นะ คนนี้ไม่หายใจครับ ต้องทำสามสิบครั้งครับ หลังจากนั้น อะไรวะเนี่ย นี่คือ อ๋อ สูดหายใจเข้าไปครับ Check the breathing หายใจยัง ปั๊มปั๊มปั๊มแล้วก็เป่าลมเข้าไปครับ ไม่หายใจอ่ะ ตายปะเนี่ย เมื่อกี้เป็นเฟสของการช่วยเหลือคน ต่อไปเป็นเฟสของการ หาเบาะแสครับ โห แล้วไอ้นี่คือไม่ต้องช่วยเหรอ ปล่อยมาแล้วนะ ลำดับให้ถูกต้องว่าเกิดอะไรขึ้นครับ จากเหตุการณ์นี้ เท่าที่ดูแล้ว Organize Event หนึ่ง สอง สาม สี่ Clue found Place the evidence in the first position ชิ้นที่หนึ่งคือท่อไอเสีย ชิ้นที่สอง กันชน ชิ้นที่สาม ล้อ ชิ้นที่สี่ หิน เกิดอะไรขึ้นเป็นอย่างแรก ส- สภาพนี่คือมีรถชนนะครับ รถชน แล้ว มีล้อด้วยเหรอวะ รถอ่ะน่าจะชนบุบ แต่ท่อไอเสียคือเบอร์หนึ่ง ถ้าอย่างนั้น หนึ่ง เกิด เขาเรียกว่าเกิดความขัดข้องก่อน ท่อไอเสียนะครับ ท่อไอเสียขัดข้อง แล้วล้อก็เลยเสียหลัก หรือมันต้องวางให้ถูกไปเลยวะ เดี๋ยว เดี๋ยวลองวางตามมันก่อน ชนก้อนหิน อันนี้ตายครับ ตายไปคนหนึ่ง ตายคู่เลยครับ อันนี้กูช่วยใครไม่ได้เลยเนี่ย เมื่อกี้คือการจำลองนะครับ ย้ำว่าคือการจำลอง ซึ่งเราทำไม่ทันนะ ผมมาช้า จริงๆต้องแบบรู้ปุ๊บว่าใครเป็นอะไรต้องรีบช่วยเลย เฮ็ดแค่ แล้วกูลงสถานการณ์จริงกูไม่โลกตายเลยเหรอเนี่ย มีข้อความเข้ามาครับ เอาล่ะ หลังจากนาย finish tutorial แล้วเนี่ย นายลองเริ่มทำงานจริงๆดูแล้วกันนะ เอมี่เนี่ยจะเตรียมคดีสองคดีให้นายได้ลองแก้ปัญหาดู อย่าลืมล่ะ มีปัญหาเมื่อไหร่ให้กลับไปทำ tutorial ใหม่ <laughs> กูมีปัญหาแน่ๆ ดูทรงแล้ว มา วันนี้จะขอลองสักหนึ่งคดี คดีแรกครับ Fatal Error เหตุการณ์เกิดที่อิตาลีนะครับ จังหวัดเทราโม วันที่ สี่ กันยายน สองพันสิบสอง ครับ เวลาประมาณ ห้าโมงยี่สิบ นาที คนรับผิดชอบก็คือเฟลิส จิออร์ดาโนนะครับ เหยื่อเนี่ยมีอาริออสโต ฟิออเรนตินี ปอลิโตเฟรี ลูฟินาเฟรี ออตตาโว พักนอตโต คือมีเหยื่อสี่คนเลยเหรอ ชิปหายคดีแรกเหยื่อสี่คน กูจะช่วยทันไหมเนี่ย ก็ต้องลองดูครับ ความท้าทายมันเกิดขึ้นตรงนี้ เรารีวายได้ไง ถ้าผมเล่นแล้วดูติดติดขัดๆต้องบอกกันเลยนะครับว่านี่เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของผมจริงๆ แน่นอนว่าครั้งแรกอาจจะยังไม่คล่องทุกเกมนะครับ เล่นครั้งแรกยังไม่คล่องอยู่แล้ว แต่เราต้องพยายาม เรียนรู้ไปด้วยกัน ใครที่ดูคลิปแล้วรู้สึกว่าอยากลองลองซื้อมาเล่นดูสนับสนุนผู้สร้างนะครับ แต่เดี๋ยวพี่นัทจะเล่นให้ดูก่อนว่าพอเอาจริงแล้วเป็นยังไง สถานการณ์จริงมันเกิดอะไรขึ้น ดูเหมือนจะมีต้นมงต้นไม้ล้มเต็มไปหมดเลย เรากำลังไปถึงที่เกิดเหตุครับ มีรถขนไม้วิ่งผ่านไปเมื่อกี้นี้ รถบรรทุก มันทำไม้หล่นไหม จะถึงที่เกิดเหตุแล้วครับ นี่ไงท่อนซุงหล่น แล้วรถที่ตามมาวิ่งมาชนครับสองคัน กูต้อง ทำอะไรก่อนนะ เปิดไฟฉุกเฉิน โทร โทรเลย Emergency เร็ว ตอนนี้เลือดลดแล้ว มีคนสองคนนะครับ เลือดกำลังลด แปลว่ายังไม่ตาย แต่อีกสองคนน่าจะดับไปแล้วครับ ผมนี่จุด รถพยาบาลกำลังมาครับ เช็คจุดเกิดเหตุก่อน ทำตาม tutorial ประตูหลังติด ตรงนี้มีเปิดประตูรถครับ ดับเครื่องครับ ในชีวิตจริง เนี่ยตรงนู้นก็มีปัญหา แล้วกูทำยังไงเนี่ย ข้ามไปฝั่งนั้นยังไงอ่ะ ข้ามไปไม่ได้เนี่ย ได้ไหมอ่ะ Move away ครับ ไหวเว้ย เดี๋ยวนะ แล้วประตูหลังมีคนไหม ประตูล็อก มาดูรถอีกคันครับ ดับเครื่องก่อนเลยครับ ดับเครื่องรถทุกคันก่อนครับ โอ้ย คนเต็มรถเลยคุณ ต่อไป Mark Accident Location Accident Location นี่ ต้องเอาสามเหลี่ยมไปวางเนี่ยใช่ไหม ไหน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 กูหยิบ med kit ก่อน หยิบดับเพลิงด้วย ไอไฟฉุกเฉินอยู่ไหนวะ โอ้ไกลเลยครับ วางสองจุดนะสองเลน ฝั่งเราแล้วก็ฝั่งนู้น เอ้า หาไม่เจอ กูว่าไม่ทันแน่เลย คนกำลังจะตายแล้ว อีกอันนึงอยู่ไหนวะ ไม่ไม่ไม่อีกอันนึงอยู่ไหนอะ สามเหลี่ยมมันต้องมีสองอันเด้ หาไม่เจอว่ะแก เปิดหลังรถครับ มีปะนี่ไง แม่งเอ้ยโห ใครไปรู้อยู่ตรงนี้อะ ตายแน่มึง คือรถทุกคันก็จะมีพกของพวกนี้นะ แต่ว่าผมไปดับเครื่องรอไว้แล้วครับ ต่อไป เช็คสถานที่ของเราครับ เราอยู่ตรงไหนกันแน่ หาป้ายดิ ป้ายจราจรมีบอกวะเนี่ย กูอยู่ที่ไหนวะเนี่ย อุโมงค์อะไรก็ไม่รู้ ตาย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 ชัวร์ เช็คเหยื่อก่อนดีกว่า มันต้องมีป้ายบอกดิวะ เจ๊ เขาบอกว่าในชีวิตจริงอย่าทำอย่างนี้นะครับ คือแบบว่า อย่าขยับเหยี่ยวจากรถ ถ้าหากว่า ไม่จำเป็นนะครับ ดึงสตินะก่อน คุณครับ คุณ ได้ยินผมไหม เช็คลมหายใจนี่เช็คยังไงเนี่ย จับชีพจรครับ เราต้องปลดเข็มขัด เปิดช่องลม หายใจอยู่นะ เจ๊คนนี้น่าจะปลอดภัยนะครับ คนที่สองครับ เขย่าตัวก่อน คุณ เฮ้ยคนนี้ไม่หายใจอ่ะ คอหักครับ เอ้ย คอหัก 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 ต้นไม้มันลงมาทับเลยเมื่อกี้เนี้ย คนนี้น่า โอ้คนนี้มีต้นไม้แทงอยู่ครับ มีบาดแผล คนนี้หายใจอ่อนๆครับ คนนี้แหละที่ยังรอด มีสี่คนเหรอ อีกคนนึงอยู่ไหนวะ มีใครกระเด็นไปตรงไหนวะเนี่ย เบาะหลังวะเนี่ย ระบุสถานที่ให้ได้ก่อน สถานที่ของเรา เป็นชีวิตจริงกูโลกตายเลยเนี่ย คือไม่รู้เหรอว่าว่าอยู่ตรงไหน จริงๆมันใช้มือถือดูไม่ได้เหรอ มีตึกอ่ะ ผมหาเหยื่ออีกคนนึงไม่เจอนะเนี่ย ตู้หลังเหรอ ตู้ล็อก อีกข้างเนี่ย ล็อก นี่ก็ล็อก นี่ไงอีกคนนึงนั่งคู่กันมาครับ ไม่น่ารอด โอ้โห ต้นไม้ทับขนาดนี้ คอหักเหมือนกันครับ คอหักตายสองคน มึง อีผู้ชายมันจะตายแล้ว เราต้องรู้ให้ได้ว่าที่นี่ที่ไหน แล้ว แล้วเราจะ <laughs> เราจะรู้ได้ยังไงวะเนี่ย มีป้ายเจ็ดสิบคือความเร็วนะครับ ตายแน่มึง การระบุสถานที่ใช้ จี พี เอส ในรถยนต์ได้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองไปเช็คดูนะครับ เดี๋ยวจะลองขึ้นรถเราเองดูก่อน ผมว่าไม่ทันอ่ะรอบเนี้ย นี่เป็นรอบแรกของเรา เดี๋ยวแต่เราย้อนเวลาได้ ลองโดดขึ้นรถดูนะครับ ไหน จี พี เอส อ่ะ ได้แล้วครับ ในชีวิตจริงอาจจะไม่แน่นอนนะครับ ให้ใช้ชื่อถนนแทน เอาล่ะ ผมว่าตอนนี้ Help the victim ครับ กระเป๋าพยาบาลอยู่ไหนวะ เม็ดคิด กูเห็นแวบๆ หยิบมาแล้วนี่หว่า ช่วยอีตานี่ก่อนครับ อย่าดึงไม้แหลมๆออกจากแผลนะครับ แต่เราต้องตัดไม้นั่นแทน โอ้ย กูเอาอะไรตัดไม้นั่นแทนนะ มีดครับ ค่อยๆหั่นนะ อย่าให้แผลมันกระทบมาก โอเค เอ่อ put on the glove วางเป่าพยาบาลไว้นี้ครับ ถุงมือ glove เราต้องเปิดแผลตรงนั้นครับ ตัดผ้าก่อนฮะ ตัดแล้วหลังจากนั้นก็แต่งแผล เรียบร้อยครับ ช่วยได้หนึ่งคน เจ๊คนหนึ่งยังไหวอยู่นะครับ เพราะว่าไม่ได้เจ็บหนักมาก รถพยาบาลมาถึงแล้วครับ ทีนี้เราก็สามารถตามหาเบาะแสได้แล้วครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่ นี่ไง มีกิ่งไม้เข้าไปเสียบล้อรถคันนี้ด้วยครับ ท่อนซุงเนี่ยชัวร์ๆแต่ว่าด้านล่างนี่ก็มีป้ายหินถล่มเหมือนกัน ผมว่าหลักๆเลยอะเหตุผลคือ ไอ้รถท่อนสูงนั่นแหละมันทิ้งไม้ลงมา รอยเบรกครับ พอเห็นท่อนซุงนะครับรถที่วิ่งมาเลนนี้ก็เลยเบรกกระทันหันแล้วก็หักไปชนต้นไม้แทนนะครับ นอกจากนั้น นี่ครับมีป้ายติดครับคือ เหมือนจะไม่ระวังครับล็อกไม่ดีมันก็เลยหล่นลงมาครับ มีทั้งหมดสี่ชิ้นแปลว่าเกิดอะไรก่อนต้องคิดให้ดีอย่างแรกคือนี่ครับล็อกไม้ไม่ดีไม้หล่นลงมาทีนี้ ไม้อันเนี้ยมันก็เลย หล่นมาทับรถคันนี้ในขณะเดียวกัน กิ่งไม้ที่มันหลุดกระเด็นจาก ไม้อันใหญ่เนี่ยมันไปเสียบเข้าล้อรถคันหลังสีขาวทำให้รถคันนี้เลี้ยวหลบไม่ได้นะครับ ก็เลยชนกระแทกกันเข้าไป ในขณะเดียวกัน รถอีกเลนหนึ่งที่วิ่งมาก็ไม่สามารถจะหลบต้นไม้ได้เลยเบรกเข้าไปชนข้างทาง ถูกต้องครับ สำเร็จผู้ชายคนนี้รอด เอ้าทำไมตายอ่ะ อ๋อถูกแล้วถูกแล้วมีตายสองคนช่วยไม่ได้อยู่แล้วอันนี้คอหัก คนนี้รอดครับเพราะว่ารถพยาบาลมาช่วยทัน ผ่านไปแล้วสำหรับอุบัติเหตุซีนแรก นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ มีภาพจำลองให้ดูด้วยนะครับ ปัง คันแรกแหกก่อนเลยครับ เนี่ยหักคาที่กิ่งไม้กระเด็นไปเสียบ เลี้ยวไม่ได้ อัดเข้าไป อีกคันหนึ่งมาด้วยความเร็วจากโค้งนะครับมองไม่เห็น นั่นแหละครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกที่จริงๆครับและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น รถขนไม้ขึ้นเนินภูเขา ล็อกไม่ดีไม้หล่นครับ เย็ดแค่ เจ๋ง เกมมันเฟี้ยวนะ แต่ว่าสังเกตนะครับว่าทุกๆเหตุการณ์ที่เขาเกิดขึ้นเนี่ยเขาจะมีคำกำกับอยู่เสมอด้านบนว่าถ้าเป็นในชีวิตจริงให้ทำยังไงคือในเกมมันก็ทำได้แบบนึงในชีวิตจริงก็ ควรจะทำอีกแบบนึงคือใกล้เคียงกันแต่ว่ามันมีข้อควรระวังอยู่หลายอย่างอย่างเช่นไม่ควรขยับผู้ได้รับบาดเจ็บโดยที่เราไม่ระมัดระวังหรือไม่มีผู้เชี่ยวชาญอยู่ด้วยถ้าไม่จำเป็นคือไม่ควรขยับเขาเพราะมันอาจจะเกิดทำให้เขาบาดเจ็บหนักขึ้นก็ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเกมนี้ก็เป็น case study ที่ดีมากนะครับคลิปแรกผมขอจบไว้ตรงนี้ก่อนถ้าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงรู้สึกชอบเกมนี้อยากให้เล่นต่อแล้วก็คอมเมนต์กันไว้เยอะๆนะครับเดี๋ยวจะกลับมาเล่นกันต่อในคดีที่สองซึ่งคดีที่สองเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนพายุหิมะนะครับ ท่ามกลางพายุหิมะหนาวเหน็บนั้น มีเหตุการณ์รถชนเกิดขึ้นที่รัสเซียครับ ผมจะมาแก้ไขคดีครั้งหน้าในคลิปต่อไป แต่ว่าวันนี้คลิปแรก จบไว้ตรงนี้ครับ เกมเจ๋งดีเล่นต่อแน่นอน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ